ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาไปชมรถมินิแวนที่น่าจับตามองที่สุดในปีนี้ นั่นคือ Kia Carnival สองพันยี่สิบห้า รถที่ขึ้นชื่อเรื่องการผสมผสานระหว่างดีไซน์สุดหรู พื้นที่ภายในกว้างขวาง และเทคโนโลยีอัจฉริยะได้อย่างลงตัว รุ่นใหม่นี้มีอะไรน่าสนใจบ้างเราไปดูกันเลยครับ เพียงแค่มองแอร์วบแรกก็สัมผัสได้ถึงความดุดัน Kia ได้เปลี่ยนโฉม Carnival ให้ดูมีความเป็น เอส ยู วี มากขึ้นห่างไกลจากรูปลักษณ์แบบมินิแวนทั่วไป ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าทรงเหลี่ยมขนาดใหญ่ โลโก้ Kia ใหม่เด่นชัดอยู่ตรงกลางไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์เรียวยาวพร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันที่เชื่อมต่อกับกระจังหน้าเป็นเส้นแนวนอนแบบ Star Map ที่ดูล้ำสมัยกันชนหน้าถูกออกแบบใหม่ให้ดูสปอร์ตยิ่งขึ้น ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายเรียบหรู ตกแต่งด้วยโครเมียมรอบกระจกพร้อมดีไซน์หลังคาแบบลอยตัวที่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ระดับพรีเมียม ล้อแม็กมีให้เลือกตั้งแต่ขนาด สิบเจ็ด ไปจนถึง สิบเก้า นิ้ว และที่ด้านหลังติดตั้งไฟท้ายแบบ แอล อี ดี พาดยาวเต็มความกว้างให้ความรู้สึกเรียบหรูและทันสมัย เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร จะสัมผัสได้ทันทีถึงความหรูหราและกว้างขวาง ห้องโดยสารของ Kia Carnival สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบให้เหมือนห้องนั่งเล่นส่วนตัว วัสดุตกแต่งระดับพรีเมียมถูกเลือกใช้อย่างพิถีพิถัน แผงแดชบอร์ดดีไซน์ลื่นไหลเชื่อมต่อกับคอนโซลกลางได้อย่างลงตัว จุดเด่นของห้องโดยสารคือจอคู่ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่รวมจอแสดงผลมาตรวัดและหน้าจอสัมผัสอินโฟเทนเมนต์เข้าด้วยกันอย่างไร้รอยต่อ ระบบอินโฟเทนเมนต์รุ่นใหม่ใช้งานง่าย รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่าน โอ ที เอ ในแต่ละรุ่นย่อยคุณจะได้ฟีเจอร์ที่แตกต่างกันเช่นเบาะหนังเบาะนั่งแถวหน้ามีระบบปรับอุณหภูมิ และที่น่าทึ่งคือเบาะแถวสองแบบ วี ไอ พี แล้วที่สามารถเอนนอนได้เต็มที่พร้อมที่วางขาให้ความรู้สึกเหมือนนั่งในชั้นธุรกิจ เครื่องปรับอากาศอัตโนมัติ สาม โซน และพื้นที่นั่งโดยสารที่กว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้สูงสุดถึง แปด คนเบาะแถวที่ สอง สามารถเลื่อนได้เพื่อให้ขึ้นลงแถวที่ สาม ได้สะดวก และพื้นที่เก็บสัมภาระก็ถือว่าจุใจมาก โดยมีความจุเริ่มต้นที่ สี่สิบจุดสอง ลูกบาศก์ฟุต และเพิ่มได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ลูกบาศก์ฟุต เมื่อพับเบาะลง ในด้านเทคโนโลยี Kia Carnival ใส่ใจทุก detail ไม่ว่าจะเป็นพอร์ต ยู เอส บี-C ทุกแถวหน้าจอบันเทิงสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ไฟ ambient light และระบบเสียง Bose แบบ สิบสอง ลำโพงสำหรับครอบครัวที่มีเด็กระบบแจ้งเตือนผู้โดยสารด้านหลัง และกล้องติดภายในที่สามารถแสดงภาพสดบนหน้าจอหน้า ก็ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความอุ่นใจในการเดินทาง เครื่องยนต์ของ Carnival ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงใช้เครื่องยนต์เบนซิน วี หก ขนาด สามจุดห้า ลิตร ให้กำลังสูงสุด สองร้อยเก้าสิบ แรงม้าแรงบิด สองร้อยหกสิบสอง ปอนด์ฟุตส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดขับเคลื่อนล้อหน้าอัตราเร่งถือว่าเยี่ยมแม้บรรทุกเต็มคัน อัตราการตอบสนองของคันเร่งดีและให้ความมั่นใจเมื่อต้องแซงหรือขึ้นทางชัน ช่วงล่างถูกปรับมาเพื่อความนุ่มนวล ดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีขณะเดียวกันก็ยังคงเสถียรภาพบนท้องถนน ระบบพวงมาลัยเบาควบคุมง่ายเหมาะสำหรับขับในเมืองหรือที่จอดรถแคบ ในแง่ของความประหยัดน้ำมัน Carnival สองพันยี่สิบห้า ทำได้ประมาณ สิบเก้า ไมล์ต่อแกลลอนในเมืองและ ยี่สิบหก ไมล์ต่อแกลลอนบนทางหลวงถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีสำหรับรถที่มีขนาดและขุมพลังระดับนี้ ถึงแม้ยังไม่มีเวอร์ชัน hybrid แต่มีความเป็นไปได้ที่ Kia จะเพิ่มตัวเลือกไฟฟ้าในอนาคตอันใกล้ เรื่องความปลอดภัยก็หายห่วงเพราะ Kia จัดเต็มระบบ DriveWise มาให้ทั้งระบบเบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนน ระบบเตือนจุดอับสายตาระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ และ Highway Driving Assist ที่ช่วยควบคุมรถบนทางหลวงได้อย่างมั่นใจ พร้อมกล้องรอบคันที่ช่วยจอดรถได้อย่างง่ายดาย สำหรับราคานั้นรุ่นเริ่มต้น แอล เอ็กซ์ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ล้านบาท รุ่น X อยู่ที่ราว หนึ่งจุดสามสอง ล้านบาท ส่วนรุ่น SX และ SX Prestige ราคาจะอยู่ระหว่าง หนึ่งจุดสี่ห้า ถึง หนึ่งจุดหกห้า ล้านบาท โดยรุ่นท็อปจะได้ทุกฟีเจอร์แบบจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นเบาะ วี ไอ พี แบบปรับอุณหภูมิระบบเสียงระดับพรีเมียม หรือระบบกุญแจดิจิทัลซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ถือว่าคุ้มค่ามาก สรุปแล้ว Kia Carnival สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่รถครอบครัวธรรมดาแต่มันคือรถที่ผสมผสานดีไซน์สวยงาม เทคโนโลยีล้ำสมัยและความสะดวกสบายได้อย่างลงตัว เหมาะสำหรับทุกการเดินทางไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในเมือง หรือการเดินทางไกลพร้อมรองรับทุกคนในครอบครัวได้อย่างสบายใจ ขอบคุณที่รับชมครับหากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆในอนาคตหากมีคำถาม หรือต้องการแชร์ความคิดเห็นเกี่ยวกับ Kia Carnival สองพันยี่สิบห้า คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยแล้วพบกันในวิดีโอต่อไปครับ